จะไม่รอให้สาวเหลียวจะยุ่ยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงพอรักมันทำ้ายเลยย้ายมาทำรถพอรักมันรันทุบเลยทำยศมาชดลักนี่คนนราไม่ใช่เซเว่นที่จะมาเดินเล่นๆแล้วก็จากไปอ่ะความรักก็เหมือนคุณยายถ้ามึงนังกระต่ายมันก็เจ็บกูหน่อยสิเมษาหน้าร้อนแต่ส่วนน้องน่ารัก เหมือนตู้กดตังค์ยืนแค่ลำพังแต่ไม่มีตังค์ให้กดความรักมันก็เหมือนป้ายรถเมย์ที่มันมีมีมีเซมก็เจอกูได้อ่ะมันไม่ต้งโยนบอลลิงแล้วไงอ่ะไม่ไหลใจแล้วกันอ่ะความรักก็เหมือนเวนอมถ้าเธออยากซ่อมเธอก็มาเซะความรักกูเหมือนป่าไม้จะได้มีความหมายก็ไม่มีความมุ่ ถ้ cage, bitch, okay. Okay. าเธออยากถามก็สลามันเดอร์ความรักก็เหมือนถังขยะแต่เธอมาตะบาทเธอก็บัตเรเสร็จวามรักมันก็เหมือนจาบูถึงได้แค่ดูแต่ไม่ได้กินเปิดฟันซี่มนยาซ่าแต่ถ้าเปิดหน้ามันจะหายอ่ะ ความรักก็เหมือนการเล่นดนตรีไม่มีดีแต่ไม่มีใจอ่ะความรักก็เหมือนตู้ดับเพล่แต่ถ้าน้องเมินพี่ก็เสียใจความรักก็เหมือนโบลิ่งอ่ะถ้ามึงอยากกินก็ซิ่งมาดิความรักก็เหมือนห้องน้ำแต่เธอเดียออ้างว้างก็ไปอาบน้ำ รักก็เหมือนจานเต่าถ้่ไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้ควมามรักก็เหมือนแมคโดนอ์แต่กูโก้ทำไงได้ลา,าสาลง